สวัสดีครับ กลับมาพบกันแล้วนะครับเอาละครับผม เลขที่ออกนะครับประจำงวดวันที่16ธันวาคมนะครับ097863 2ตัวท้าย21นะครับนี่นะครับ ก็มาดูผลงานก่อนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับ เข้าที่1นะครับนี่นะครับ ออกล่างนะครับถือว่าผ่านนะครับ นี่นะครับ เอาละครับก็มาชมงวดต่อไปเลยนะครับ งวดประจำวันที่2มกราคม68นะครับ1 5แล้วก็9นะครับ3ตัว3ตัวมา1ตัวนะครับนี่นะครับผม ฝากไว้ให้ทุกท่านพิจารณาด้วยนะครับ เอาละครับต่อไปนะครับก็มาดู ผลงานแนวทางนะครับผม ของ หลังตรวจสลากกินแบ่งนะครับ เลขวิ่งนะครับเข้า2นะครับ นี่ครับ แม่เบี้ยเข้า2นะครับมื้อนี้นะครับแล้วก็มาเข้านี่ครับพ่อขุนด่านนะครับ21นะครับ นี่นะครับ ส่วนเจ้าอื่นไม่เข้านะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เอาละครับต่อไปก็มาดู แนวทางงวดต่อไปเลยนะครับนี่นะครับแม่เบี้ยนะครับ ให้เลขวิ่งนะครับ8กับ7นะครับ ท่านพ่อขุนด่านนะครับวิ่ง5นะครับ59 50 51 53นะครับ นี่ครับ เจ้าพ่อยี่กอหงนะครับวิ่งเด่น7วิ่ง7นะครับ72 73 74และ70นะครับ นี่นะครับย่านาคให้โชคนะครับเด่น8วิ่ง8นะครับ89 80 81 82นะครับเลขเทวดานะครับ เด่น2วิ่ง2นะครับ2 3 2 4 2 6และ20นะครับ นี่นะครับสมบัติกุมารนะครับเด่น1วิ่ง1นะครับ1 3 1 4 1 7และ19นะครับ นี่นะครับพญาต่อเผือกนะครับ เด่น9นะครับ93 94 96และ97นะครับ นี่นะครับ เด่น8เด่น6เด่น8เด่น7ใช่ไหมครับท่านก็สามารถเป็นแนวทางได้คือว่าดูที่8อันไหนมี8มั่งครับ ยานาคให้8นะครับก็สามารถ ชุดนี้ก็สามารถนำเป็นแนวทางได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ ถ้าเด่นปั๊บจะมาทางเลขเด่นนี่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นแนวทางให้ท่านได้ เลือกชมก็เป็นแนวทางการศึกษาต่อนะครับนี่นะครับเหมือนกันแล้วครับนี่ครับโอ้ติดครับ เป็นแนวทางเคล็ดลับในการดูนะครับนี่ครับงวดก่อนนะครับเด่นหนึ่ง นี่นะครับดูกันได้นะครับ เอาละครับผมก็ ขอฝาก คลิปสั้นๆและข้อมูลสั้นๆ พอเป็นแนวทางให้ท่านรับชมพอเป็นแนวทางนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เอาละครับ เอาไว้โอกาสหน้านะครับ ค่อยพบกันใหม่นะครับปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับผมเฮงเฮงรวยๆนะครับผม ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ โชคดีโชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ